สวัสดีครับผมแบตโรเต้ครับกลับมาอีกแล้วไม่ได้ถ่าย YouTube มานานมากวันนี้จะมาหมักเหล้าฮะพอดีผมได้พีชมาสองกิโลก็จะหมักใส่เหล้านะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ย มันยังไม่มีโหล นี่ผมต้องการไซส์ใหญ่เลยอันเดียวเลยก็ยิ่งดีอันใหญ่ก็ได้สักสองอันก็ได้เพราะว่าผมอาจจะใส่เหล้าเยอะหน่อยเพราะว่าผมจะหมักไว้สัก เอ่อสักปีหนึ่งไปเลยสักหกเดือนเจ็ดเดือนไปเลยแต่ตามหลักเขาบอกสามเดือนก็ได้กินแล้วแต่ผมอยากให้มันนานๆให้มันแบบหอมๆอ่ะตามผมมาเลย
ตัวไหนอันนี้สองร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยสี่
เอาอย่างอันเลยพี่เอามาดูผมขอดูอย่างอันเลย อ่ะอันนี้มียางรอแต่งดีเลย
ยังไม่ได้กินใช่ไหม
เออใช่เออโอเคอันนี้สองอันครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน ได้มาแล้วครับผม สองโหลนะฮะอย่างใหญ่เลยแล้วก็มีจุกแบบเปิดวาล์วด้วยขั้นตอนต่อไปจะไปซื้อน้ำตาลกรวดนะฮะ น้ำตาลกรวดครับผมสองร้อย ได้มาแล้วไปต่อเหล้าโอเคครับผมหลังจากที่ผมไปซื้อนะฮะโหลแก้วแล้วก็น้ำตาลกรวดนะฮะอันนี้ฮะน้ำตาลกรวดนะครับผมแล้วก็ผมก็ไปซื้ออ่าพีชมานี่ฮะพีชนะครับผมลูกพีชนี่ครับไปปอกเปลือกก่อนครับผมไปปอกเปลือกก่อนอ่ะเอาทีมงานช่วยหน่อยครับผมโอเคครับผมหลังจากอ่าที่เราแบบปอกเปลือกเสร็จแล้วนะฮะเราจะวางตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับผม เปิดแบบ สวยๆนะครับผม มีใครอยู่ไหม นะฮะ ผมจะใส่ไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย อ่า ว้าว โอ้โหโอ้โอ้โอ้ my god ครับผม ขั้นตอนสำคัญก็คือการเติม ลูกพี่เข้าไปครับลูกพี่ใหญ่ครับผมสุราข้าวหอมแต่ที่ผมบอกก่อนนะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็ก อายุต่ำกว่าสิบแปดปีกินด้วยนะครับผมนะฮะแต่ผมอะผ่านแล้ว นี่ ขวดแรกนะขวดแรกนะ เออหอมมากเลย มันไม่เหมือนเหล้าขาวนะมันหอมกว่า โอ้ได้อยู่นะเนี่ย เติมครับขวดที่สองครับผม สี่สิบดีกรีเหมือนเดิม โอเคอันนี้คือ เต็มนะฮะ ขั้นตอนนี้เราก็จะปิดฝาเลยครับผมเพื่อไม่ให้แอลกอฮอล์มันหายนะฮะต้นทุนในการหมักเหล้าพีชนะฮะ อ่าพีชที่ผมเอามามาหมักอันนี้มันอ่าสองโลสามร้อยบาทนะฮะ แล้วก็ เหล้าขวดละร้อยยี่สิบห้าบาทนะฮะเมื่อกี้เทไปสองขวด นะฮะเท่ากับว่า สองร้อยห้าสิบบาท นะฮะสองขวดสองร้อยห้าสิบบาทยังไม่รวมพีชนะถ้ารวมพีชก็ประมาณก็ตีไปเกือบพันอ่ะรวมโหลด้วยเนี่ยโหลเนี่ยก็เกือบพันบาทเลยแหละหนึ่งพันบาท แต่เราได้คุณภาพที่เราทำเองกับมือนะครับผมโอเคครับผมก่อนจากกันไปนะฮะผมก็จะบอกว่าการทำเหล้ากินมันก็ดีแต่อย่าไปทำเลยนะฮะผมมันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพแต่ว่าผมแค่อยากทดลองให้อ่าเพื่อนๆดูนะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอ่า YouTube แบตโหลดเตี้ยด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะทำอะไรอีก ไว้คอยติดตามนะครับผม สามเดือนผ่านไปผมจะมาเปิดให้ดูว่ารสชาติแล้วก็สีมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ สามเดือนผ่านไปนะฮะกลับมาแล้วกับเหล้าที่ผมดองไว้แต่สามเดือนดูฮะการเปลี่ยนแปลงนะครับสีมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปอย่างงี้ฮะตอนแรกมันจะแบบขาวๆฟีลแบบเหมือนสาลี่อะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือมันสามเดือนแล้วนะเราจะมาลองชิมดูว่ามันจะจะแซ่บหรือเปล่านะฮะมามาอ่าแล้วเดี๋ยวเราชิมดู นะฮะชิมดูนะครับผม อือหือ จะบอกไงเนี่ยฮะมันมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของพีชนะฮะตอนแรกที่ผมเทตอนแรกที่ตอนหมักรอบแรกอะนะ มันจะมีกลิ่นเหล้าที่ค่อนข้างแรงมากๆนะฮะแต่ตอนนี้ กลิ่นเหล้าจางหายเลย ไม่มีกลิ่นเหล้าเลยครับเป็นกลิ่นพีชโอ้โหผมอยากให้คุณผู้ชมได้ชิมเหมือนกันนะ นะฮะ ให้เพื่อนๆได้ชิมบ้างนะ อ่ะผมขอชิมดูนะ อือหือ มีกลิ่นเหล้านิดๆครับผมเป็นกลิ่นเหล้าแบบว่าเป็นกลิ่นเหล้าแบบที่มันแปลสภาพเป็นกลิ่นผลไม้ฮะ แต่มีความเป็นแบบ ร้อนๆนิดนึงนะฮะแล้วก็บวกด้วยน้ำความหวานนิดๆนะฮะโอ้โหลงตัวเลยเหล้าพีชนี่ผมว่าผ่านเลยนะเนี่ย แซ่บถ้าใครได้ลองทำนะแล้วก็เราลองแบบสามเดือนผ่านไปมาลองชิมแบบผมนี่นะบอกเลยไม่ผิดหวังครับผม วันนี้อาจจะลิ้นลิ้นพันๆหน่อยนะครับเพราะตื่นเต้นนะฮะได้เปิด เปิดได้เปิดเหล้าใหม่นะครับโอเคทั้งหมดแก้วนี้เลย อืม อ่ะ โอเคครับผม บ๊ายบายครับกับการดองเหล้าใช้เวลาทำคลิปนี้ ร่วมสามเดือนนิดๆนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย แซ่บ